เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมล่ะครับว่า ทำไมร่างกายของเรา และสิ่งของต่างๆนั้นถึงได้ติดอยู่กับพื้นโลก ไม่ลอยออกไปนอกอวกาศ ถ้าหากเราย้อนกลับไปในเหตุการณ์ในสมัยของเซอร์ไอแซคนิวตัน ในขณะที่ลูกแอปเปิลได้หล่นลงมาจากต้นไม้ที่นิวตันได้นั่งอยู่พอดี ทำให้เขาค้นพบสมการที่เรียกกันว่า กฎของนิวตัน การค้นพบนี้ก็มีสาเหตุมาจากแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อลูกแอปเปิลนั่นเอง แต่เพื่อนๆรู้ไหมล่ะครับว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนั้นคืออะไร ถ้ายังไม่รู้ก็ไปดูกันได้เลย แรงโน้มถ่วงของโลกนั้นความจริงแล้วก็คือแรงดึงดูดระหว่างมวล ซึ่งวัตถุใดที่มีมวลก็จะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน โดยปริมาณค่าของแรงดึงดูดระหว่างมวลนั้นสามารถหาได้จากสูตรสมการ F เท่ากับ จี เอฟ เอ็ม ส่วน R กำลังสอง ซึ่ง F ก็คือแรงดึงดูดระหว่างมวล G คือค่านิดโน้มถ่วงสากลมีค่าเท่ากับ หกจุดหกเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบเอ็ด เอ็ม หนึ่ง คือมวลของวัตถุก้อนที่หนึ่ง และ เอ็ม สอง คือมวลของวัตถุก้อนที่สอง ค่า R คือระยะห่างระหว่างมวล ถ้าหากเราย้อนกลับไปดูในสมการ ก็จะพบว่าแรงดึงดูดระหว่างมวลแปรผันตรงกับขนาดมวลก้อนที่หนึ่งและขนาดของมวลก้อนที่สอง นั่นก็แสดงว่าวัตถุใดที่ยิ่งมีมวลมาก ก็ยิ่งมีแรงดึงดูดระหว่างมวลมากเช่นกัน ดังเช่นดวงอาทิตย์ที่มีแรงดึงดูดระหว่างมวลกับโลก ซึ่งดวงอาทิตย์มีมวลมากกว่าก็จะดูดโลกเข้ามาโคจรรอบตัวเอง แต่ถ้าหากกลับกันล่ะ ถ้าหากโลกมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ล่ะ ดวงอาทิตย์ก็จะโคจรรอบโลกเช่นเดียวกัน เนื่องจากวัตถุที่มีมวลมากกว่า ก็จะมีแรงดึงดูดที่มากกว่า ทำให้วัตถุนั้นสามารถที่จะดึงดูดวัตถุที่มีมวลน้อยกว่าเข้ามาหาตัวเองได้ และจากแรงดึงดูดระหว่างมวลที่กล่าวมานี้ เป็นเหตุทำให้เราและสิ่งของต่างๆ ติดอยู่กับพื้นโลก และไม่ได้มีเพียงแค่โลกของเราเท่านั้นที่มีมวลมาก แต่ยังมีดวงดาวต่างๆมากมายในระบบสุริยะก็มีมวลมากเช่นกัน และนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ดวงดาวต่างๆในระบบสุริยะ ที่มีแรงดึงดูดระหว่างกันและกัน โคจรด้วยกันอย่างเป็นระบบ และนอกจากนั้น ในจักรวาลของเรา ยังมีวัตถุที่มีแรงดึงดูดมากมายมหาศาลอยู่ ที่แม้แต่แสงเอง ก็ไม่สามารถหลุดพ้นออกมาจากแรงดึงดูดนั้นได้ เราเรียกสิ่งนั้นว่า หลุมดำ การที่หลุมดำดึงดูดทุกอย่าง ไม่เว้นแม้แต่แสงนั้น ก็เนื่องมาจากแรงดึงดูดระหว่างมวลที่มากมาย จนทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกดูดเข้าไป ไม่สามารถหลุดพ้นออกมาได้ และเพื่อนๆรู้ไหมล่ะครับว่า หลุมดำนั้น เกิดมาได้อย่างไร ถ้าพูดถึงหลุมดำนั้น การเกิดหลุมดำมีหลายวิธี แต่หลุมดำโดยส่วนใหญ่แล้ว มีต้นกำเนิดมาจากการยุบตัวของดาวฤกษ์ ซึ่งการยุบตัวของดาวฤกษ์ก็มีอยู่สามกรณี แต่ในกรณีของหลุมดำนั้น จะเกิดมาจากการยุบตัวของดาวฤกษ์ ที่ดาวฤกษ์มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะของเราถึง ยี่สิบห้า เท่า การยุบตัวของดาวฤกษ์นั้น จะเกิดเมื่อปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันในดาวฤกษ์ดวงนั้นหมดลง ทำให้แรงดันที่มาจากการเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันในดาวดวงนั้นหายไปด้วย เมื่อแรงดันซึ่งมีทิศพุ่งออกหายไป ทำให้แรงดึงดูดของดาวฤกษ์ที่มีมากมายมหาศาล เนื่องจากมวลของดาวฤกษ์ไม่มีแรงดันจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันต้านเอาไว้อีกต่อไป ดาวฤกษ์จึงยุบตัวเนื่องจากแรงดึงดูดของดาวฤกษ์เอง และผลที่ตามมาจากการหายไปของแรงดันภายในดาวฤกษ์ที่นอกจากจะทำให้ดาวฤกษ์ยุบตัวลงแล้ว ยังทำให้แรงดึงดูดของดาวฤกษ์เพิ่มขึ้นมากมายมหาศาล จนขนาดที่ว่าแสงไม่สามารถหลุดออกมาจากแรงดึงดูดนั้นได้เลย เราจึงสังเกตเห็นหลุมดำเป็นสีดำสนิท เนื่องจากไม่มีแสงใดที่สามารถหลุดออกมาจากหลุมดำได้เลย ทีนี้เพื่อนๆก็คงรู้แล้วสินะครับว่าแรงดึงดูดระหว่างมวลนั้นอยู่รอบตัวเรา และอยู่ทุกๆที่ ตั้งแต่เรื่องเล็กในชีวิตประจำวัน คือการที่เรายืนติดอยู่กับพื้นโลก จนไปถึงเรื่องไกลตัวในจักรวาล คือหลุมดำ พวกเราคณะผู้จะทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลิน และได้รับความรู้กลับไป หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ